โอเคผมวันนี้นะฮะผมเอาหูเสียงโคตรกล้องเลย ก็อย่างที่ผมบอกไปนะว่าผมจะทำพาลาดินเสงครับผม ซึ่งวันที่ 8 พฤษภาคม 2563 นะครับ ก็จะมีกิจกรรมแจกตัวฟิวชั่นมานะในวันพรุ่งนี้ เพราะวันนี้มันเป็นวันที่ 7 นะครับ 7 ใช่ไหมนะซ้ายบนนะครับ ก็ ตัวนี้เนี่ยผมได้หารูนมาให้น้องพาลาดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ผมกำลังทำกิฟฟอนไฟนะครับ แต่ยังไม่ได้อัพรูนนะ นี่ 50% แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาอัดคลิปความสามารถของมันให้ดูเหมือนเจ้าอีนูมืดกัน โอเค เดี๋ยวเรามา ผมจะให้ดูรูนนะผม รูนของพาลาดินเสร็จผมจะใส่ให้ แล้วก็ทุกคนอาจจะไปใช้ได้ด้วยนะครับ นั่นคือรูนนี้ครับผม เป็นรูน extra turn นะผม เลือดเปอร์เซ็นต์ช่องที่ 6 นะครับ แล้วผมก็จะใส่อันนี้ แล้วก็ช่องนี้นะครับ ต้องเป็น speed นะ ผมก็จะใส่ข้างล่างนี้ก็เป็นเลือดเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วนี่ อันนี้ก็ต้องเป็นพลัง defense หรือพลังป้องกัน ผมต้องบวก 15 ให้น้องพาลาดินหมดเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นลูกหลักผมด้วยนี่ เห็นไหม เฮ้ย แต่ว่าเอ้ย รูนี้กับอันนี้ผมไม่ได้ใช้ เพราะฉะนั้นอีก2รูมันจะเป็นรูที่ใช้งานไม่ได้นะครับ ผมก็จะเอารูนี้มารูนวิวว่าผมหามาแล้วนี่ อันนี้กับอันนี้ นี่เห็นไหม โอเคครับ ก็นั่นคือรูที่ผมจะใส่ให้น้องพาลาดินนะครับ ก็ผมยังไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับพาลาดินเสงนะครับ เดี๋ยวผมมาทำให้ดูแล้วผมพรุ่งนี้ผมจะมาแนะนำกิจกรรมด้วยนะ ก็ช่วงนี้จะลงบ่อยหน่อยนะครับ โอเค ขอบคุณมากที่เข้ามาดูกันนะ เดี๋ยวกิฟฟอนไฟเนี่ยผมฟาร์มด่านไหนเดี๋ยวให้ดู นี่ฮะ เนี่ยอันนี้ฟาร์มจะหมดแล้วนะ ได้ 50% ผมฟาร์มด่าน 3 นะครับ คนที่มีตัวระดับที่มันแบบผ่านระดับสูงๆได้ก็ไปถึงด่าน 3 ก็ได้นะครับ โอเคครับผม ถ้าเกิดมีเสียงหลุดเข้าไปขอโทษด้วยนะ เสียงอย่างอื่นนะที่ไม่เกี่ยวกับเสียงผม โอเคผมก็จบไปก่อนนะสำหรับคลิปนี้นะฮะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และก็อย่าลืมกดเข้ามาดูเยอะๆกดแชร์ไปด้วยนะ โอเค ลาก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ